เป้ง อ้าวอ้าวอย่ามาส้นขากล้องไฟ โอ้ โคกเลาะหนึ่งรับไปอีกหนึ่งแต้มครับผมสกอร์ก็เป็นสี่ต่อสาม
สนามไหนที่มีผลครับ ขอแจ้งกองอำนวยการด้วยครับผม
โคกเลาะหนึ่งนะครับผมได้แต้ม ขึ้นไปคุ้มโซนก่อนโดยพี่หนุ่มมูดีไฟ เอ้า ดอนมดแดงสามตี ออกบัดทุหน่วย โอ้ย บังกล้อง <laughs> โอ้ ดอนมดแดงสามก็ขึ้นไปอยู่หม่อง ของโคกเลาะบางหัน โอ้เต็มกล้องเลยอาจารย์ เอาได้เฮ็ดเวียกแล้วอาจารย์บานนี่ อาจารย์บอกว่า อยากตีแล้วเพิ่นว่า เมาห้องแต่ลูกยังมันออกจากมือ อีกแล้วตีติดครับพี่น้องโคกล้อหนึ่ง รับไปสองแต้มในสนาม ดอนมดแดงสาม ขึ้นได้อย่างเดียว สวัสดีครับไสบ้านเจ้าสิจัดอยู่หม่องใดก่อนบ้านที่คุณอยู่ทางใด
บ้านที่คุณครับ
บ้านทางใดไปทางใด
อ่า
เลี้ยวเลี้ยวเขาม่วงบ่
เลี้ยวเขาม่วงไปเส้นม่วงพะนาครึ่งสิบห้าโลจากม่วง
โอ้บ่ไกลเนาะ
ครับ
มันอยู่ริมทางดำ
ริมทางเลยโรงเรียนบ้านศรีคุณเลยครับ
มันสิคุณเนาะ
ครับ
เขียนไปพะนาพี่
อ่า
เขาอำเภอม่วงเวียไฟแดงมาเขาว่าเสมาท่าพะนาเนาะ
โอ้ยมันไปเอานิดเดียวครับ
นิดเดียวเนาะ ใกล้กว่ามานี่เนาะ
วายคนละที่
โคตรที <laughs> โอเคโอเค
ไปหันเข้าไปประมาณ นี้ไปหาสิบโล
อืมโอเคโอเค
โอ้ยบ่ถึงบ่ถึง
ห่วยเอาอุบลม่วงกับสามสิบเนาะเอาห้าสิบซะเอาห้าสิบ
บ่ถึงบ่ถึงพี่
เอาบ่ถึงไงเพิ่นว่าสิบห้าโล
หาสี่หกโลนี่ ย้อนไปหันอีกที่หากิโล
สิบห้าเอาเอาตีเป็นห้าสิบไปโล <laughs> อ้าว ข้าตาเว้าครับพี่น้องจักผู้ใดได้แต้มหรือบ้านนี่ผู้เก่าอยู่บ่เนี่ย โคกเลาะอยู่บ่ โคกเลาะได้บ่ ข้าตาเว้าลืมแนมครับ นาสิโคกเลาะหนึ่งได้อยู่นะสอง แต้มในสนาม เฮ้ยเฮ้ย ห้วยห้วยห้วยดอนมดแดงสามเฮ็ดจังไดแบบนี้ อ๋อเสียสองคือเก่าพี่น้อง ดอนมดแดงสามรู้สึกว่าลูกจะเบิดในมือล่ะพี่น้อง โคกเลาะหนึ่งเหลือเท่าไหร่สามบ่ คุณเด้นะอาจารย์คุณนะเบิดแล้วบ่
เอาได้เล่นแล้วได้เล่นกันแล้ว
อ้าว สองได้เต็มมือบ้านเพิ่นว่า สามว่าจังไดเอาอยู่บ่ให้อยู่บ่ เอากับวัดเอาตีล่ะ หน้าวัดบ่หรือสิวัดในโรงเรียนนี่มันหน้าวัดคักๆเด้นี่ผมว่า นี่นี่มาเอาตลับเม็ดนี่ นี่มาเอาตลับเม็ดนี่ อ่ะ กรรมการวัดครับแต่ว่าวัดอยู่ในโรงเรียนโอ้ย โอ้วัดโอ้อยู่หน้าวัดมันหน้าวัดพอดีเพิ่นว่านี่ <laughs> เล่นอยู่หน้าวัดอีหลีอีหลีนี่มันก็หน้าวัด อาสิเอาสามหรือสิเอาสองคู่ล้อหนึ่ง แล้วแต่กรรมการเสือแดงสิซี้ไปทางใด ซี้ไปทางใดเนาะ ซี้ไปทางโคกล้อหนึ่งสามเพิ่นว่าป้าโถ บ่กินหน่อยเว้ยเพิ่นได้กินเทื่อละสามโคกล้อหนึ่งคันได้กิน โคกเลาะหนึ่ง ได้ไปสามแต้มครับ ขึ้นมาคุ้มโซนก่อนแต่กระตกน้ำทันทีพี่น้องเอ้ย สนามปราบเซียนอีหลีเด้อครับผมว่าเนี่ย ดอนมดแดงสามเห็นเพิ่นหมู่เพิ่นออกแล้วก็ยิ้ม แต่บ่ได้โยนพุ่นท็อปเพิ่นว่า โคกเลาะหนึ่งบ่ขึ้นบ่ขึ้นเพิ่นว่า สั่งตีเลยพี่หนุ่ม หนุ่มโมนิฟาย ติดรับหนึ่งผิดเสียแต้ม ผิดไปนะครับผม เป้ง อ้าว ตีถึกอยู่พี่น้องประมาณสองว่าครับลูกติด บ่มีความกดดันอีหยังกันจักอย่างเลยสำหรับดอนมดแดงสาม เปลี่ยนตั้งแต่มื้อวานพุ่นคันซ้ำนี่ โคกเลาะหนึ่ง ใจเกินร้อยครับพี่น้อง ตีอย่างเดียว เป้ง โอ้ ตกน้ำอีกลาบไปสองแต้มโอ้คักหลายโคกเลาะหนึ่ง น้องอ้อยยังบ่ได้เฮ็ดงานเลยตอนนี้ ยังรออยู่ว่าซั่น น้องท็อปบ่ต้องเปลี่ยนเด้อให้น้องอ้อยเล่นนำแน่นั่นพอได้ตีเนี่ย เปลี่ยนบ่ล่ะ เบิ่งคือเปลี่ยน จักเปลี่ยนบ่เปลี่ยน เฮ้อ โคกเลาะหนึ่ง สั่งตีตลอดบ่ให้ขึ้นว่าซั่น เป้งเป้งตกน้ำบ่ ตกน้ำรับไปสามแต้มโอ้ อ๋อ ได้ทำงานแล้วครับออย น้องออยบ่แม่นรีบเด้อครับออย เปลี่ยนคือเก่าเปลี่ยนคือเก่า ตีตลอดครับตีตลอด เป้งอีกแล้วครับท่านอ้าวไปช็อตลูกเจ้าของครับ โอ้ยเสียแต้มทันทีเลยเอา คันบ่ได้สามซ้ำนี่ไปขี่ฟังเล่าวเด้อหน่อยเด้อ โอ้ย เอา ดอนมดแดงสามรับไปสามแต้มครับ สกอร์เป็นหก ต่อเจ็ด ห่างกันอยู่คะแนนเดียว
กินอยู่บ่น้ำมั้ม
โอ้ ได้บ่ล่ะ โยนบ่ได้ระยะครับพี่น้อง โคกล้อหนึ่งก็จับทันทีเลย ไกลโพดแล้ววะตีบ่ถึง ดอนมดแดงสามได้เหมือนกันไปสามแต้ม ขึ้นไปคุ้มโซนก่อน อู้ ถือว่าอยู่ในโซนครับขึ้นได้ซ้ำเนี่ยดีเบิด เจ็ดหกลูกพี่ เจ็ดครับ ครับผม โคกเลาะ เจ็ด อ้าว โคกเลาะดังตุ๊บบ่แลนเลยเพิ่นว่า บ่ทู่บ่ยอมขึ้นอีกเลย ส่งมือตีขึ้นไปทันที ข้อหามันใส่เพิ่นว่า เป้งโอ้ยเกือบถือ ห้องละพี่น้องห้องถือบาทนี่ จักห้องแบบใดห้องถือ รับไปหนึ่งคะแนนในสนาม ตรงเดินเดินนั่นละ ขึ้นไปอีกนั่นแหละ ดอนมดแดงยัง
ชมต่อ อี พี สามนะคะ